คนเยอะมาก
โต
คุณครับกลับมาถูกสามตัวตรงโอ้สาธุใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องขอสามตัวตรงครับใช่ใช่มีครับมีมาคนพูดเช่นนี้หลายคนครับวันนี้เมื่อวานสองวันเลยครับ มาพูดว่า
โธ
กลับมาสามตัวตรงสามตัวตรง
ท้าวเวสสุวรรณโณ
ครับ นี่พูดเองนะผมไม่ได้พูดคนที่เขามาพูดเองเอามาจุดมาไหว้ครับ
นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา
ใช่ใช่ อ๋อสาธุครับคนที่กดไลค์กดแชร์และกดมาติดตาม
ยมราชาโนท้าวเวส
แล้วนะครับ
บุญกุศลทั้งนั้นครับ
เออตอนนี้อากาศค่อนข้างจะอบอ้าวสักหน่อยนะครับก็พักผ่อนก็มาร่วมกองการกุศลนะครับมาบูชาเครื่องไทยธรรมกันนะจ๊ะ
บุญกุศลของท่านทั้งนั้นครับ ที่ท่านที่ท่านทำ และ ฟังอยู่ขอขอบคุณอย่างยิ่งครับขอคุณเป็นพระสงฆ์ ขอขอให้รับบุญกุศลเหมือนผมครับ
เออเครื่องไทยธรรมของเรานะครับเออทางวัดนะครับได้เตรียมเอาไว้เออ
จะมากจะน้อยขอให้ให้บุญกุศลเข้าใจตัวเองไว้ก่อน ให้ตัวเองมีความสุขเมื่อใจเรามีความสุขกายวาจาใจมีความสุขทุกอย่างสุขสุขหมดครับมันจะสุขทั้งวันครับ
ให้เช่าบูชากันนะครับเออชุดเล็กก็แล้วแต่ศรัทธาจ้ะจะก็มา
ครับ ครับอ่าประทัดจะดังเรื่อยๆครับอ่าแก้มั่งขอมั่งได้มั่งครับมันเป็นประมาณนี้ครับ
ท้าวเวสสุวรรณโณ
สาธุครับสาธุสาธุขอขอพระเจ้าใช่ครับใช่ครับจริงใช่ครับผมขอให้เป็นเช่นนั้นครับ
นะโมพุทธายะ อิติปิโส
ขอให้เป็นเช่นนั้นขอให้สมดังใจครับขอให้สมดังใจ
จะขอเชิญจากคุณโยมจ๋าที่เดินทางมาถึงบริเวณลานบุญของวัดเขาช่องลมของเราแล้วนะครับ
ขอให้สมดังใจและสมดังปรารถนา อ่าสิ่งที่อ่า
ก็ขอเชิญ
เกิดกับครอบครัวของท่านขอให้มีความสุขอ่าสุขกายสุขใจสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอ่า
นะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยกันก่อน ดื่มน้ำเย็นๆกันก่อน
ทั้งครอบครัว คิดสมใจดังปรารถนาไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ขอให้เจริญรุ่งเรือง
แวะชมสัปปายะภูมิทัศน์ของวัดเขาช่องลมกันให้พักผ่อนให้เย็นกายเย็นใจ นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดงานนะครับ
หรือว่า น้องๆที่ยังเป็นนักศึกษาขอให้มี
หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาแล้วนะครับวันนี้เป็นวันพักผ่อนของเราไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับเชิญจะมาที่วัดเขาช่องลมของเรานี้ได้เลย
ความสำเร็จในด้านด้านการศึกษาไม่ว่าจะ จบอะไรก็ตามแต่จบมามีหน้าที่การงานทำ เป็นสัง เป็น ออกมาแล้วเป็นทำหน้าที่ที่ดีของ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 ลูก ของสังคม
ที่วัดเขาช่องลมของเรานี้
ที่ดีต่อไป
นะโมพุทธายะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดู
อิติปิโส
ก้านธูปตัวเลขกัน สติ๊กเกอร์ไลน์ ก็วันนี้ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญแก่สาธุชนทั้งหลายที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม
ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโส
แล้วก็ขอให้ไปติดตามต่อต่อไปนะครับขอให้บุญกุศลนี้และครอบครัวของท่านบิดามารดา
ภควา ยม ราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุ
ครูบาอาจารย์ด้วยกายทั้งหลายวาจาทั้งหลาย
สุขโต
นี้และขอบุญกุศลนี้ทุกๆท่าน
พุทธัง ระท้าวเวสสุวรรณ
ติดตามเข้ามาดูในวันนี้
นะโมพุทธายะ
ขอทุกท่านจงโชคดี
อิติปิโสภควา
ประสบกับความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ยมราชาโน
กิจการรุ่งเรือง คนที่เป็นนักศึกษาก็ขอให้
ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง
ประสบความสำเร็จในชีวิตไปดูเลขนะฮะไปดูเลข
ท้าวเวสราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง
ดูนะครับ อ่า อ่าใกล้ๆเอาใกล้อีกนิดใช่ไหมครับ
จาตุ รากา ยักขพันตา พัทภูริโตพุทธัง
ใครที่เข้ารีบเข้ามาดูเลยด่วนเลยครับ
ท้าวเวสสุวรรณโณ
อาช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 า
นะโมพุทธายะ อิติปิโส
ครับขอเห็นกันทุกๆหน้าทั่วหน้าทุกคนนะครับ
ภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ
เห็นชัดไหมเอ่ยเห็นชัดไหมครับ
มรณังสุขัง หังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ
เห็นชัดไหมครับ
จาตุมหาราชิกา
อ๋อให้ได้เห็นกันทุกๆท่านครับ
ยักขพันตา ทัตภูริโต เวสสะภุสะ
อ้าวกระถางต่อไป
พุทธังอะระหังพุทโธ
เรามีสองกระถางนะฮะ
ท้าวเวสสุวรรณโณ
กระถางต่อไป
นะโมพุทธายะ
อ้าว ครับ
อิติปิโสภควา
ขอท่านเลยนะครับขอท่านเลยครับ
ยม ราชาโน
ท่านที่ได้ไม่ได้มาที่นี่นะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโณ
ท่านกำลัง
มรณัง
กดไลค์กดแชร์ติดตามอยู่นะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตาทัตภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ
เอาใกล้ๆนะผมให้ดูใกล้ๆขอท่านใกล้ๆ
อิติปิโสภควา
อ่า
ยมราชาโน
ขอท่านใกล้ๆนะครับ ให้ดูอีกรอบนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโณ
ผมให้ดูอีกรอบ
นะโมพุทธายะ
ให้ดูอีกรอบครับ
ท้าวเวสสุวรรณโณอิติปิโสภควา
มีดีอยู่ในนี้มีดีอยู่ในนี้
ยมราชาโน
ตรงนี้นะที่ผมเน้นตรงนี้ครับผมผมเน้นตรงนี้นะ
ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขังอะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา
ไปแล้วนะครับ
ยักขพันตา
ไปแล้วครับ
ทัตภูริโต
ไปแล้วครับ
เวสสะภุสะ
ไปครับ
พุทธัง
อ่าสุดท้ายขอพรอีกท่านอีกรอบหนึ่ง
อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ
อ่า
นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา
โอเคนะครับ
ยมราชาโน
โชคดีนะครับผม
ท้าวเวสอะหังสุขโต
สาธุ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 
นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา